อ่าทีมผมก็มีดีพอลุ้นคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ในฤดูกาลนี้ได้นะครับมั่นใจว่าแกร่งพอแฮร์รี่เคนครับโอ้โหออกปากว่ามั่นใจว่าไบเยิร์นเนี่ยก็แกร่งพอที่จะคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ลุ้นกับทีมอื่นได้ในฤดูกาลนี้เหมือนกันล่าสุดทางแฮร์รี่เคนยืนยันว่าเชื่อมั่นนะว่าไบเยิร์นมีดีพอที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เหมือนกันแฮร์รี่เคนกองหน้าคนเก่งของทีมชาติอังกฤษของไบเยิร์นนะครับมั่นใจว่าไบเยิร์นเนี่ยมีขุมกำลังที่ดีพอสำหรับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้แล้วรายงานก็บอกว่าไบเยิร์นเนี่ยพร้อมทุ่มทุนอยู่แล้วนะครับ ไบเยิร์นเพิ่งดึงแฮร์รี่เคนมาจากสเปอร์ครับมาเสริมแนวรุกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวเบื้องต้นหนึ่งร้อยล้านยูโรก่อนที่แฮร์รี่เคนเนี่ยจะเริ่มต้นอาชีพแบบยอดเยี่ยมมากๆในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับยิงไปแล้วสามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ที่ทำได้จากการลงเล่นสามเกมแรกในฤดูกาลนี้เขาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างคิกเกอร์เขาบอกว่าตอนนี้มีทีมที่ยอดเยี่ยมในยุโรปเราจำเป็นต้องทำงานต่อไปพัฒนาต่อไปเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมดีพอที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แต่เส้นทางยังอีกยาวไกลแน่นอนว่าการประกาศรอบแบ่งกลุ่มจะมีขึ้นในสัปดาห์นี้จากนั้นเราก็จะโฟกัสไปที่เรื่องนั้นและพยายามแสดงผลงานในทุกเกมที่เราลงเล่นอันนี้คือสิ่งที่แฮร์รี่เคนได้สัมภาษณ์ได้พูดถึงว่าอ่ะไบเยิร์นเนี่ยก็มีดีพอนะที่คว้าแชมป์ ยู ซี แอล ในฤดูกาลนี้ครับอือลุ้นแชมป์แบบเต็มคาราเบลมาตามกันว่าในทั่วยุโรปจะเป็นยังไงสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับที่ได้แฮร์รี่เคนมาล่าตาข่ายซะแล้วครับ trophy แฮร์รี่เคนจะได้ไหมจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม